อันนี้ผมเปล่านะ ผมเปล่านะ อันนี้คือลูกลูกคุณทำนะ สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกแล้วนะครับผม ก็เมื่อ สองสาม คลิปก่อนๆผมรู้สึกจะหัวร้อนไปนิดนึง อ่า สำหรับ <laughs> สำหรับการล่าครั้งนี้ผมก็จะลดความหัวร้อนลงมาหน่อยนึงแล้วกันนะครับ ก็จะพยายามไม่หัวร้อนมาก ในวันนี้เราก็จะไปล่า อ่า มอนย้อมสีอีกตัวที่ชื่อว่า อ่า ไพเล่ลักนาคาดากิ ก็เป็นแมงมุมธรรมดานั่นแหละพ่นไฟได้
聞くこと
แล้วก็แต่ว่าตัวสีแดง
新鮮です。
<laughs> ก็โอเคไปลุยกันเลยดีกว่ากับ Quest A Mighty Need นะฮะ
どうかお気をつけて。
戯れに近寄りし眉玉は、糸によられし獣子。手繰りし糸のもと、主の命が生まれ。囲み、取り付き、封じ、惑わせ。果ては我が身を焦がし、獲物を供す。重ねよられし糸は舌鼓のように。
คือไอตัวนี้มันใช้ใช้ลูกมันเป็นสื่อในการนำไฟเหรอ อีกตัวมันแค่จะเป็นแบบลูกเกาะไปกับใยแล้วก็พ่นไฟให้ แต่ไอตัวนี้เหมือนจะใช้ลูกเป็นอาวุธเลย ยิ่งกว่าเดิม แล้วไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้นี้ ถ้าดูจากอินโทร หมาโว้ย วันนี้ไม่ยอมติดกับดักหัวร้อนหรอกเว้ย เออจะหัวร้อนก็เพราะแบบนี้แหละ จอยหลุด หลายรอบแล้วนะวันนี้ เนี่ย แล้วพอแบบจอยหลุดแล้วมันก็จะค้างเดินเอง แล้วเราก็ต้องถอดใส่ใหม่ แล้วเราก็จะโดนมันฟาด เออ เป็นไปได้ไงไม่โดน <laughs> นึกว่าจะโดนเล่นซะแล้ว ขอบคุณมากครับที่ให้อภัยกัน อุ๊ย อื้อหือ เข้ายากนะไอตัว น่ากลัว ดูเชิงก่อน เราต้องใจเย็นฮะ เอ้า ทำอะไรเฮ้ย โดนเข้าไป โคตรแข็งเลย กามมัน ดังเก้งตลอด
いいお供だわ。
ใช้สเต็ปแบบ อื้อหือ จังหวะลงพื้น เฮ้ย เฮ้ย เล่นแบบไม่รีบฮะ เราไม่ได้เล่น speedrun อยู่แล้ว ต้องมีอะไรแน่ ออก โดดออกมาก่อน โอ้ โดน damage กันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ สมน้ำหน้า โดนระเบิดแมวเข้าไป โดดขึ้นมาก่อน หมดเร็วมาก โอ้ เจ็บ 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 โอ้โห โอ้โห โอ้ แล้วคือคม อุ๊ย เชี่ย แม่งไม่อยากจะตายเอา แล้วคมคือหมดเร็วมากเลยอะ ไม่ได้แดกหรอกพี่น้อง อ๋อ หลับ หลับเฉย
絶対に倒す。起爆準備完了よ。
โอ้ กวนส้นตีนจัด อันนี้ผมเปล่านะ ผมเปล่านะ อันนี้คือลูก ลูกคุณทำนะ ลูกคุณเป็นคนวางระเบิดนะ ไม่ใช่ผม เนี่ยนะ ดูแลลูกไม่ดี เอามาโยนเล่น ทิ้งทิ้ง ขว้าง ขว้าง โดนแน่ โอ้โห นึกว่าจะโดนตอนมันหมุน ว่าละ โอ้ มันเหมือนแบบ เหมือนแมงป่องอะ ตอนมันพุ่งชนอะ มันเหมือนมีหัวอีกด้านหนึ่ง ใครปีศาจ เฮ้ย หมดเร็วมาก หมดแล้วเหรอ? บัฟหมดเร็วจัง เฮ้ย อืม โคตรยาวเลย ขอบคุณช่วยส่งบัฟแดงมาให้หน่อย โอ้ อื้อหือ อย่างน่ากลัว แล้วมันตัวใหญ่มากเลยนะ มันแบบระยะมันโคตรไกล แล้วบัฟแดงก็มีแค่ที่หัวอย่างเดียวเหรอ เฮ้ย
頼れるお供ね。
ได้แล้ว อื้อหือ โดนสะกิดก็ล้มเว้ย เซ็งว่ะ แม่งแข็งอีก เออ ใจเย็นเฮ้ย โดดก่อน ปั่น ปั่นเข้าไป สมหน้า เกลียดเว้ย จังหวะกำลังจะไปอย่างดีเลย
総流行くわよ。
ถ้าจะล้มก็ล้มไปเฉยๆไม่ได้หรอ หาเหยื่อก่อน ให้มันชนกำแพงไม่คุ้ม ต้องหาคนมา ต้องหามอนมาแบบมาเป็นสักขีให้เรา
決まった。
ได้ละ ขอบคุณสำหรับแมกนามาโลนะฮะ
言うこと聞きなさい。
เล่นมัน ระเบิดด้วย โดน ไปอีก เอาอีกดิ เฮ้ย เออ หมดเร็วจัด โดนห้าวใช่ไหม ห้าวใช่ไหม
総流完了。
เป็นไงล่ะเจอ แม็กนามาโลเข้าไป โดด มันแข็งจัด ต้องโดดตี โดดตีก็ไม่ค่อยจะโดน สมหน้า ล้มละเนระนาด โดดตีสวน โดนสวนง่ายด้วย อุ้ย เกือบ อุ้ย เกือบแล้ว โดดลงมาก่อน ดูเชิง เนี่ย เห็นไหม ขอบคุณมากสำหรับ <laughs> ทำให้มันล้ม ไม่ไหวว่ะ โอ้ย ไล่มันก่อน ไล่มันก่อน ไม่โดน นี่ไง ปาระเบิดขี้ใส่ ไปเฮ้ย ไปไหนก็ไป
まだこれからなのに。
<laughs> แล้วมันก็ไปหาเรื่องลาทารอด <laughs> ลาทารอส ลาทารอดเลยนะ มันไปหาเรื่องลาทารอสแล้วเรียบร้อย ขอบคุณสำหรับสัตว์ขี่ตัวที่สองฮะ ชิลเลยเนี่ย มีสัตว์ขี่สองตัวแล้ววันเนี้ย
合流行くわよ。
ให้มันรู้ว่าใครเป็นเจ้าแห่งไฟ รู้จักเปล่า ลากยาวด้วยไง ไม่โดนเฉย นี่แน่ กว่าจะพ่นได้ ดาเมจเป็นสองร้อยเองเหรอ
決まったわ。
ยังโหด เอ้า บัฟหมด เอ้ย หรือว่าหมดอยู่แล้ววะ ลืมเติมแน่เลย อืม ฟื้นตัวเร็วเหลือเกิน ขอบคุณ อุ๊ย เกือบไปแล้ว สมน้ำหน้า สมนาคุณครับ แถม แถม ของแถมเพียบ บอกเลยวันนี้ ทำอะไร เอ้า จังหวะสุดท้ายไม่โดน นี่แน่ ขอบคุณ ชิดตัว อืม อุ๊ย ตกใจ เวรจริงๆ ไม่ดีแล้ว โดดออกมาก่อน เข้ามาชิดตอนมันพ่นไฟอะ โดดออกมา เหมือนจะทำอะไรสักอย่าง โอ้ มันจะระเบิด นั่นไง เออ เราหยุดอะไรไม่ได้แล้วตะกี้นี้ เฮ้ย โอ้ ไม่ได้ดู อยู่มันก็ถอยแล้ว ถอยมาเฉยเลย เรากำลังจะเติมเลือดเลยอะ โอ้ย กวนส้นตีนนะเราอะ คลิปหลังๆ เอ่อ เควสหลังๆมานี่ตายทุกเควสเลยเว้ย เซ็งว่ะ แล้วก็หน้าก็แหกกันง่ายๆอย่างนี้นะ โดนซะมั่ง อยู่ๆก็ใส่เกียร์ถอยงงไปหมด อืม รอด รอด หวุดหวิดเหมือนกันเมื่อกี้นี้ โดน โดดออกมาก่อน เอ้า ขอบคุณสำหรับ กับดักช็อกครับ จะบอกนะจะระเบิดอีกแล้ว โอ้ย ขยันระเบิด ชิปเป๋ง อืม โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ จอยหลุดอีกแล้ว ไม่แตะอะไรเลย ไม่ใช่ไม่ได้แตะจอยนะ ไม่ได้แตะสายหรือโดนทำอะไรรุนแรงเลย หลุดหลายรอบแล้วนะวันนี้ เป็นไรวะ อันน่ะ ไม่ได้แดกผมหรอก ปั่น มันปั่นด้วยวะ อ๋อ บัฟหมด โอ้ย ง้างมาซะไกลใช่ เนี่ยไอ้ท่าเนี้ยคือ มันออกตัวแบบ นึกว่าจะ ออกมาก่อน โอ้ ไม่ทัน มันปิวแบบ นี่แน่ ปั่นขามัน ไปไหนวะ เอ้า แล้วเราเป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย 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 อ่อนแอจังเฮ้ย ปั่นเข้าไป นี่แน่ ไอ้เวน ผมจะพยายามพูดคำว่าเวนให้เราให้น้อยลงนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้คือเวนทั้งคลิป เปิดศึกกันอีกรอบ โดดออกมา นึกว่าจะทำอะไร เอ้ย ปั๊บหมด อยู่ไหนเนี่ย ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ผมรู้สึก บัฟมันหมดเร็วแบบ มากอะ มากถึงมากอะ หลับเหรอ Thank you อย่านะ ลูกมึงอย่าหาเรื่องอีกนะ
いつでも爆破できるわよ。起爆準備完了よ。
อ๋อ หลับเหมือนกันหมด บูม เกิดเป็น เอ้า โดนระเบิดด้วยเฉย จับ จับมัน จับมัน พอแล้ว
罠を仕掛けたわ。
มา แน่จริงมาดิ เดินมาทางนี้ดิเฮ้ย ล้มเฉย มา เดี๋ยวช่วยกระตุ้น มา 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 เออ นั่นแหละ thank you ครับ ขอบคุณสำหรับความกรุณา ราคาแล้วเว้ย ตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่กว่าทุกตัวที่เคยเจอมาป่ะเนี่ย รู้สึกอย่างนั้น หรือผมคิดไปเองอีกแล้ว เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับการล่าไพเลลักนาคาดากินะครับ แมงมุมตัวสีแดง ก็สำหรับ quest นี้ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็ <laughs> เป็น quest ที่พยายามรักษาระดับการหัวร้อนไม่ให้สูงมาก แต่ว่า <laughs> มันก็มีเหตุการณ์ให้หัวร้อนก็คือ จอยแม่งช็อตอยู่นั่นอะช็อตจนแบบต้องนั่งถอดสายเสียบถอดสายเสียบทั้งเกมเนี่ย โอเคสำหรับเอ่อ quest นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะกลับมาดูผมเล่นเกมนี้อีกนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายนะครับ